สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ ช่องคุณครูพัดสี ชาแนลก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ วันนี้ พวกเราโรงเรียนสุนทรวิจิตรนะคะ มาทั้งโรงเรียนเลยนะคะ เรามาเกษียณอายุราชการของผอ.ดร.พุทธพงษ์พงษ์พงเพชรค่ะ แล้วเราก็มาดูงานที่จังหวัดขอนแก่น มาจัดงานเลี้ยงเกษียณมุทิตาจิตของผอ.ดร.พุทธพงษ์พงษ์พงเพชรนะคะ เราก็เลยพากันมาดูงานนะคะ ที่โรงเรียนมะอึนะคะ แล้วก็พอเสร็จจากการดูงานแล้วเราก็มาที่ ปราสาทหนองกู่หรือปรางกู่กันนะคะ เป็นปราสาทขอมตั้งอยู่ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด สร้างด้วยศิลาแลง องค์ประธานมีกำแพงล้อมรอบที่มีซุ้มประตูทางเข้าด้วยโคปุระอยู่ด้านหน้า มีอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือบรรณาลัย มีสระน้ำกรุด้วยศิลาแลง พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กรมศิลปากรได้บูรณะ ค้นพบทับหลังที่ปรางประธาน สลักเป็นรูปคนนะคะ
ว่ามันลักษณะเหมือนอันนั้นเนาะ
มีความหมายว่าพระอินทร์ทรง ที่แปลว่าขี่ ทรงช้างเอราวัณและพบเสากรอบประตูทำด้วยศิลาแลงและศิวลึงขนาดใหญ่ สรุปได้ว่าปรางกู่ เป็นสถาปัตยกรรมแบบบาปวนในลัทธิไสยวนิกายรูปแบบของอาคารอโรคยาสาร สร้างในสมัยพระเจ้าวรมันที่เจ็ด สร้างในพุทธศตวรรษที่สิบแปดค่ะ
สิหันไป สิหันไปด่ากับบ่ได้ ขอเพื่อนอยู่ อัน ตามว่าสิถามว่า ลืมหมดเลย
ไม่ขีดไม่เห็น ไฟไหมนี่ ไฟไม่มีเหรอ
แกหมดนะ ระหว่างที่แม่อันตรีตรีตรีอยู่นะ
ไฟไหมนี่
ที่จริง อ๋อ ไม่น่าจะถอด มันเจ็บเท้านะ
หกไปสู้ หก เออ คนนั่งหลังหกเก้า เก้าตอนนี้นะ ไปเก้าที่หลังบึง
ไปได้ไหมอย่าถ่ายหน้าฉันนะ รอ
สำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันครูพัดศรีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพัดศรีนะคะ สวัสดีค่ะ
ละวาสนา อีน้องสิ้น สิ